ขออนุญาตเสิร์ฟกระเป๋ารุ่นนี้ น้องน่ารักและมีระบบความปลอดภัยเลิศมากใบนี้เขาบินตรงมาจากเยอรมันนะคะ
น้อง
แบรนด์ BG Berlin รุ่น Zip 2 Zip 2เนี่ยเพราะตรงนี้ค่ะ
ชื่อ
วิศวกรเนี่ยได้ทำการออกแบบให้เป็นซิปนิรภัย 2 ชั้นเวลาเราใช้เดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ย
เพราะ
การที่เป็นซิปนิรภัย 2 ชั้นแบบนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัย การโดนเจาะ การโดนกรีดได้ดีมากๆค่ะวัสดุทั้งใบนะคะทำจาก
ค่ะ
PP หนาอย่างดี ใช้เดินทางหรือว่าโหลใต้ท้องเครื่องเนี่ยได้ทั่วโลกเลยไม่เสียทรงนะคะ
ไม่
ไม่บิดรูปหรือว่าผิดรูป และตัวล้อออกแบบล้อมาให้ 4 ล้อคู่ได้
หมุน
360 องศา มีความลื่นและลากใช้งานได้ง่ายมาก สามารถขยายข้างเพิ่มความจุได้นะคะสายจุสายช็อปเนี่ยถูกใจแน่นอน
ใส่
ตัวล็อกใช้ระบบ TSA Security นะคะ ใส่รหัสได้ 3 หลักเป็นระบบล็อกที่ปลอดภัย
เป็น
และเป็นมาตรฐานสากล รุ่นนี้มีให้เลือก 2 ไซส์นะคะ 20 นิ้วและ 30 นิ้ว ข้างในเนี่ยเขาจุได้เยอะมากไซส์
อย่าง
20 นิ้วที่เป็นไซส์ carry on สามารถจุได้ถึง 35 ลิตรใช้เดินทาง
ใช้
1-2 วันได้เต็มที่เลย ส่วน 30 นิ้วจุได้ 125 ลิตรใบนี้เที่ยวยาว1อาทิตย์ก็สบายมากๆ
ใช้
และยังมีรับประกันให้อีก 5 ปีลงทุน
ลง
1 ครั้งใช้ยาวใช้คุ้มๆได้เลย ใครสนใจรุ่น Zip 2 นะคะ ระบบซิปนิรภัย 2 ชั้นซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ
สั่ง
ตอนนี้มีให้เลือก 3 สี Black Dark Blue กากี
ทั้ง และ
มีพร้อมจำหน่ายแล้วค่ะหลักพันเท่านั้นที่
หลัก
JPTRAVELSTORE จำหน่ายกระเป๋าเดินทางนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและเยอรมัน
แบรนด์